นครพนมส่งเสียงครับ เออเออเออ ขอจูงมือพระเดชพระคุณท่าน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 เชิญพบและสัมผัสกับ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 
วงดนตรีหน้าใหม่ เอ็ม พี ดี บันเทิงศิลป์พัฒนาชนบทอบตอสนกปน
ปปสปราบปรามยาเสพติดเด็ดจุดเด็ดเด็ด สำหรับวันนี้พวกเราวง เอ็ม พี ดี บันเทิงศิลป์พัฒนาขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BKA Rider TH นะฮะ วันนี้ก็มาตามวิถีเซียนนะครับผม มาดูเซียนหรั่งนะ อยู่ที่งานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมนะฮะ คนเยอะมาก
ใช่ค่ะ รางวัลของเรานะคะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพียงวันนี้นะคะ คุณซื้อสินค้าของเรา ห้าสิบ บาท จะเป็นเย็นๆก็ได้ ได้หมุนเลยค่ะสองร อบนะคะเดี๋ยวเราจะซื้อเป็นเย็นๆหรือว่าอิชิตันนะคะห้าสิบบาทรวมเลย
ท่านรอท่านยืนรอซื้อบัตรท่านจ๋าได้รางวัลก็รอท่านอยู่เช่นกันจ้ะเร่เข้ามาเร่เข้ามา
อยู่ในบ่อก็จะหมดนะครับโอ้ยผู้ข้าสิมาเอา
มาสิบห้านาทีสุดท้ายรางวัลยังรอท่านอยู่นะคะ
เชิญครับเชิญครับ
บัตรตุนไว้เลยจ้า
คนเยอะมาก ซื้อบัตรก่อนนะ
ขอบคุณครับ
นะครับขอเสียงวัยรุ่นหน่อย เสียงดังดีนะครับเสียงดังดีมากเลย
ไม่เห็น
สนุกกันนะครับ นะครับนะครับเดี๋ยวพี่มาขอสร้างกติกาพวกเราก่อนนะนะครับ เดี๋ยวพี่แนะนำตัวก่อนนะครับพี่พันตำรวจโทชัชวาลรัชตปกรณ์นะครับรองผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมนะครับ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสหนะครับ นะครับมาเขาเรียกอะไร มาดูแลความเรียบร้อยพวกเรานะครับ ขอสักอย่างก่อนเรื่องแรกอย่าตีกันได้ไหมครับ อีกทีหนึ่ง โอเค ถ้าตีกัน พี่จะสั่งหยุดงานจบเลิก
ฮัลโหลฮัลโหล นครพนมส่งเสียงครับ เออเออเออ ขอจูงมือพระเดชพระคุณท่าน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 เชิญพบและสัมผัสกับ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 
วงดนตรีหน้าใหม่ เอ็ม ซี ดี บันเทิงศิลป์พัฒนาชนบทอบตอสนกกน
ปปสปราบปรามยาเสพติดเด็ดติดเด็ดเด็ดได้นะบัดนี้เชิญรับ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 
ใช่ไหม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมไปพ่อแม่พี่น้องมานะ โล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  ขออนุญาต ฟังเสียงคนบ้านเดียวกันได้แล้ว สุดยอด
สุดยอด
คนบ้าน คนบ้าน
โอ้ยเสียงกันคืองามเถอะวะยศยศขึ้นมาจังบาทแล้ว อันขอเสียงคนเมาเหล่านะครับ ตัวปากเขาไม่กิน ที่เมาไม่ได้เสียเราเนี่ย
อุ้ยไอ้นั่นสูบยางกระเสียบแต่ว่า
ไหน มันควรยุคไหน
ขอเสียงด้านหลังหน่อยครับด้านหลัง
บอด้านหลังเขาอีกนะ
สุดยอดบอด้านหลังนะ
ขอเสียงหน่อยฟังฟังซ้ายครับผมฟังซ้ายครับ
พี่
ผมฟังซ้ายครับพี่ ฟังซ้าย ขอซ้ายซ้ายครับคุณ
เออเอา
ขอเสียงฟังขวานะครับ ขอเสียง คนประหักเดียวนะครับ โอ้ยชุบหลายใจเว้ย จะมันบ่ได้หนังสือ
สักก็หายใจเราตายเลย
มีผู้ใดอกหักบ้างครับเดี๋ยวนี้
โอ้ยกูบ่ได้สาวนครพนมดอกบ่ได้จบแล้ว
สมน้ำหน้าเอา สมน้ำหน้าว่าใจเจ้าของที่มันเสือกหักคนชั่วครับผม
มักไหลมักซุ่มตัว
ความหักก็คือจะหักสาวนครพนมครับผม
เป็นเป็นอย่าง
แต่ถ้าเธอมักกินผักผมเธอต้องไปหาเก็บ เกี่ยวเหี่ย
กว่าจะกว่าจะคมคมตั้งนาน
เก็บเป็นลบ
เฮ้ยนี่นี่นี่
นี่
อะไร
ทีมสับปะเลอ
สับปะเรือ มันว่าไหนก่อน
อันความตายมันขาได้แค่ข้างเดียว
ความตาย
ความตาย
มันฆ่าเฮาได้แค่ครั้งเดียว
อ่า
แต่ความหักมันฆ่าเฮาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเฮาจะตาย
โอ้ยจะเป็นเสากูกับมีเงินกันล่ะ
เออเอา
ความหิวมันขาเขาได้แค่ครั้งเดียว แต่ว่าความอ้วนน่ะมันจีขามึงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนถึงเช้าเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย ขออนุญาตครับผมพาทุกคนนะครับผมไปฟังเพลงช้าๆครับผมเป็นซิงเกิลของพวกเราเองนะครับผมนะฮะ จ้า จ้า
มึงหูยินอยู่บ่ละ
ฮะ
ได้ยินเพิ่นอยู่บ่
ได้ยินอยู่
เพิ่นมาไหน
โสภา ถูกครับผม
เอาเพื่อน
ถ้าการหายไปของฉัน มันดี สำหรับเธอ
สุดยอดครับ ยังชัดเจนทุกเหตุการณ์ เจ้าบอกหักมือนั้นอ้ายยังจำบ่ลืม
ไปก็ไปเปล่าไปน้องลา บ่ต้องหัวตาบ่ต้องมาสนใจอา ไปก็ไปเปล่าไปน้องลา บ่ต้องหัวตาบ่ต้องมาสนใจ ที่ไอ้ถามที่ไอ้รักตั้งใจฟังเพื่อน้องลา เอียงไว้ ลืมแนวเดียว ลืมลง ตัว
ซอยซอยละพี่น้องฟังซอยซอยซอยละพี่น้องฟังซอยสาวสมัยบ่หุ่นจักไม่ไทยก็ไปพ่อของไงโอ้ยไงกับแท้ ซอยซอยละพี่น้องฟังซอยซอยซอยละพี่น้องฟังซอยซอยซอยละพี่น้องฟังซอยซอยซอย ซอยซอยละพี่น้องฟังซอยซอยซอยละพี่น้องฟังซอยสาวสมัยบ่หุ่นจักไม่ไทยบ่ถือของไงไอ้คือว่าสีเอา
เต้นไหม
เหตุใด บ่มีมือ ที่ลืมได้ เจ้าบอกฮักมือนั้นอ้ายยังจำ สำหรับวันนี้พวกเราวง เอ็ม พี ดี บันเทิงศิลป์พัฒนาขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวั อีกครับอีกครับ Happy Birthday ลูกมีความสุขมากๆใครที่เกิดวันนี้ครับผมนะฮะมีใครที่เกิดวันนี้ไหมฮะ มีความสุขมากๆครับผมแล้วก็ Happy Birthday นะครับผมขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างขอให้ได้ดั่งใจทุกประการครับผมสาธุ Happy Birthday ครับ
เราไม่ได้เราไม่ได้กางเกงใหม่เลย